เหรียญเบี้ยวาเนี่ยปกติรับซื้ออยู่เหรียญละ 500 บาท ถ้ามีรูแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคู่เนี่ยราคาคู่ละเริ่มต้นที่ 2,000 บาท
สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยแถวอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
นัดรับที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับ
ก่อนที่จะเข้าใน EP ของเรานะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญชวาตระกูลยาซีนหรือว่าเบี้ยวามีทั้งหมดกี่เนื้อ เหรียญชวาตระกูลยาซีนหรือว่าเหรียญเบี้ยวานะครับ โดยทั่วๆไปจะมีอยู่ทั้งหมด 4-5 เนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วดำนะครับ หน้าตาก็จะออกดำๆแบบนี้นะครับ เนื้อที่สองก็จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ เนื้อนิกเกิลหรือว่าเหรียญเนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับ จะออกขาวๆอย่างนี้ อย่าไปสลับกับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกให้นะครับ เนื้อที่สามก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกเหลืองๆนะฮะ ทองเหลืองก็จะออกเหลืองๆนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เราเจอทั่วๆไปนะครับ จะเจอเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็มีเกือบ100เหรียญนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ เนื้อที่สี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะออกขาวๆ ถ้ามันเก็บไว้นานๆ เก็บไว้ดีก็จะออกเหลืองๆดำๆอย่างนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเสน่ห์ดีฮะ พยายามอย่าขัดอย่าล้างเดี๋ยวราคาตกนะครับ เนื้อที่สี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ อย่าไปสลับกับพวกเนื้อนิกเกิลนะครับเหรียญขวานิกเกิล เหรียญซ้ายเป็นเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้ราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูอะไรยังไงเดี๋ยวมีบอกใน EP อื่นนะครับ เนื้อที่ 5 ก็จะเป็นเนื้อชินนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมานะครับ เนื้อชินหายากหน่อยนะครับ
วันนี้นัดรับของที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งของที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเบี้ยวานะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีรูแบบนี้เขาจะเรียกว่าเบี้ยวานะครับ อันที่สองก็จะเป็นแบงค์500 เยนของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เหรียญเบี้ยวาเนี่ยปกติรับซื้ออยู่เหรียญละ500 บาท ถ้ามีรูแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคู่เนี่ยราคาคู่ละเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับ เป็นคู่นี่ก็คือจะมีตัวผู้อีกเหรียญหนึ่ง ตัวผู้เนี่ยจะมีเดือยนะครับ ก็เฉพาะถ้าตัวผู้อย่างเดียวก็ 1,500 บาท ถ้าเป็นตัวเมียด้วย 500 บาท ถ้าเป็นคู่ก็คือเริ่มต้นที่ 2,000 บาทเป็นต้นไปนะครับ ถ้าสวยๆก็ผมให้แพงกว่านี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวผู้มันจะหายากกว่า ราคาก็เลยแพงกว่านะครับ ส่วน แบงค์500 เยนเนี่ยก็คือปกติก็รับซื้อ ก็แพงใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแบงค์ใบนี้เนี่ยมันมีขาดตรงนี้นะครับ ราคาก็เลยตกไปนะครับ ถ้ามันมีขาดมีตำหนิทำให้ราคาตกทันทีเลยนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับสำหรับของที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 จะเป็นเบี้ยวาแบบนี้นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นแบงค์ 5,000 เยนของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง เบี้ยวาแบบนี้ผมรับซื้ออยู่เหรียญละ 500 บาทนะครับ เพราะว่าตัวเมียนะครับจะหาง่ายกว่าตัวผู้ ตัวผู้นี่ประมาณเหรียญละ 1,500 บาท ถ้าเป็นคู่นี่คู่ละ 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับทำไมราคาต่างกันเยอะเลยนะครับ ระหว่างตัวเมียแค่ 500 ตัวผู้ถึง 1,500 บาทครับ ก็เพราะว่า ตัวเมียจะหาง่ายกว่าตัวผู้ครับ เพราะฉะนั้นตัวผู้ก็เลยแพงกว่า 3 เท่านะครับ ระหว่าง 500 กับ 1,500 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเป็นคู่นี่ก็หายากกว่าอีกนะครับ ก็รับซื้อตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าสวยๆก็ยินดีให้ราคาแพงกว่า 2,000 บาทอีกนะครับ อันที่ 2 นี้ก็จะเป็น แบงค์ 5,000 เยนของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยมีตำหนิครับถ้าเราดูนะครับ มีขาดตรงนี้นะครับนี่ ทำให้ราคาตกแล้วครับ พวกแบงค์ต่างๆเนี่ยถ้ามีตำหนินิดเดียวเนี่ยราคาก็ตกนะครับ ตกเยอะด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ตตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ
ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ